ฮัลโหล โอเค ครับผม สวัสดีครับ มา <coughs> ท่านผู้ชมหนึ่งท่านที่นั่งดูอยู่ณเวลานี้ เป็นใครก็บอกได้นะครับผม วันนี้มาเล่นเกมนี้ดีกว่า Outlast ภาคสอง <coughs> เกมดีขนาดไหนก็ มาลองดูกัน ฉันอยากรู้เรื่องของเกมนี้ง่ายสุดๆนะฮะ <coughs> เออโอ้ โอ้กดกดผิด อ่ะยากก็ได้ ลิสแลงเกอร์แมนเป็นนักข่าวที่กำลังค้นหาความจริงเบื้องหลังคดีฆาตกรรม หญิงตั้งครรภ์ที่ถูกรูปคดีแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ณแถบชนบทห่างไกลของรัฐแอริโซนา คุณได้พบกับบท กับเบรกแลงเกอร์แมนเขาเป็นสามีของลิน ผู้ช่วยทำข่าวและทำหน้าที่ตา เป็นตากล้องนะครับของงานนี้ สวัสดีครับพี่น่ากลัวครับพี่เออใช่ครับน่ากลัวมาก จงบันทึกภาพทุกอย่างที่คุณได้เห็นพวกคุณทั้งคู่ไม่ใช่นักสู้ในการเผชิญหน้าความสยองขวัญที่รอคุณอยู่ณทะเลทรายแห่งนี้คุณไม่มีทางเลือกเพียงวิ่งหนีหลบซ่อนหรือยอมตายโอเคครับผม และสิ่งมีชีวิตนั้นได้พูดกับคุณว่าบทแห่งอะ ยังอ่านไม่จบสวัสดีครับพี่เอ็กซ์ครับผม ผมเล่นเกมอยู่เหมือนกันครับพี่เออครับเล่นเกมอะไรก็บอกได้นะครับ
Coming.
มีคนซับมาหนึ่งคนขอบคุณครับ
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep. Jessica, I think.
ภาพขึ้นไหม
You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah.
เออหรือเปิดซับขอลาแป๊บ ตัวเลือกซับไตเติล แล้วปรับความยากได้ไหมเป็น แบบปกติพอ ปุ๊บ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 โอเคยืนยันมา
Look, but there's nothing out here.
อืม
Does look pretty empty.
อยากเห็นพี่นาอี
All the mercury in that woman's blood,
วิเลตนะครับ เอ
she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
อ ได้ครับพ่อสิตัวละครให้ฟังหน่อย ครับโอเค ช่วยช่วยเล่นคุณจะเก็บอะไรสักอย่าง
Say so, man.
ถ้าคุณคิดอย่างถึงนั้นคุณผู้หญิงคุณจ่ายเงินแล้วนี่
You bought the time.
We should record an intro while we're up here.
แล้วก็ได้ฉากเปิดตอนที่อยู่ ที่บนนี้นะเพิ่มมูลค่างานดีไหมแน่นอน
Can't work my diaphragm with this thing on.
เรื่อง ไอ อี Village นี่ซื้อที่ผมฮะเดี๋ยวผมเล่นด้วย
Audio's gonna be crap. We'll have to, uh...
ซื้อที่ผมเราดูเราคงต้อง
The fuck?
อ๋อเวนไอ้
Sorry about that.
โทษที
Panels.
เราควบคุมทางซ้ายออกกำลังนิดหน่อยแต่เออเรายังโอเคอยู่
Huh, that was exciting.
โอ้น่าตื่นเต้นจังเลย
Get as much of the landscape behind me as you can.
ถ่ายติดอยู่ข้างหลังให้มากที่สุดด้วยนะเข้าใจ ไหม
Yeah, we're good.
โอเค
Hum,
ห่ำห่ำ
red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie.
เอาล่ะ
I'm Lynn Langerman, here for news tomorrow dot net.
สำนักข่าว tomorrow dot net
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
แล้วกำลังบินอยู่ เหนือเขตสงวนฮาราไฟ ผู้ค้นหาความจริง บางอย่างเกมเสีย นี่ลินเออผม ว่าเราควรใช้คำว่าฆาตกรรมนะ
I don't think you should say murdered. We don't know that.
เรายังไม่รู้ว่านั่นจริงไหม
Oh, I'll say she strangled herself to death.
ไม่ใช่จะให้ผมบอกว่าเขาตัวเองตายเหรอ
What the police report says.
ในรายงานตำรวจก็เขียนไว้นี่นะ
Before the doctor interviews.
เราจะใช้
If this involves the first murder, we need to get the word murder in there.
คำสุภาพ แบบนี้ก็ได้นะเรา จะต้องใช้คำว่าฆาตกรรมในนั้น
We should probably mention the fetus, too.
แล้วควรพูดถึงลูกในท้องของเธอด้วยฉันหมายถึง
I mean, how it just...
Here,
เอางี้
try a version that can
ลองถ่าย intro แบบชิดกับงานนี้ทั้งหมดแล้วกัน ถ้าพร้อมแล้วบอกด้วย
Okay.
โอเค พร้อมแล้ว
We're good.
เสียงเกมเบาครับพี่ เออ
Young woman was
ได้ครับ
wandering, barefoot, pregnant and alone on a barren stretch of highway a hundred miles
อุ๊บ
from the nearest.
โอ้แป๊บนะ เสียงเกมเบาใช่ไหมครับ เดี๋ยว แป๊บนึงเออโอเคมา
We lost the engine.
มันขึ้นดับแล้วเฮียเฮียเอ้ยเสียงสับสวนให้ตายสิพี่อยู่กับคุณไหมพระเจ้า พระเจ้าฉุกเฉินฉุกเฉินหนึ่งพันฟุตแปดร้อยห้าร้อยสามร้อยได้บอดเบรกฉันไม่อยากตายอย่าปล่อยนะลิน
เพิ่มเสียงเกมหน่อย
โอเคโอเคอุ้ยทำไมเราอยู่โรงพยาบาล
เอาประมาณนี้ก็ได้
มา เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ๊ยประตู เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยเขาเปิดให้เราด้วยอะเออ อันนี้คือรูป ใช่แหละ มันต้องเป็นรูปน้องกดเลยได้ไหม เป็นรูปตอนเด็กของเจสสิก้า อ๋อ first page ได้ที่หนึ่งด้วย อืม เสียงอะไรอะพี่พี่ครับพี่ พี่คุณคือใครครับ ผมว่าเมาส์เร็วไปว่ะแป๊บนึงนะ โอเค เอ่อ ครับผม ฮึบเฮ้ย เดี๋ยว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 
We're not alone here.
ที่นี่ไม่ได้มีแค่พวกเรา เอ่อ ฮะ คือนี่ถ้าผมไม่ไหวนี่ผมปิดเลยได้ไหมอ่ะกดลุเฮ้ย นี่อ๋อนี่กล้องเราโอเค มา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 
Fuck.
โอ้เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่บนเขา
Lynn?
สามารถดูได้โดยการกดปุ่มแท็บ
Lynn!
เอ่อ
I'm Lynn Langerman, here for news tomorrow dot net.
Okay. We're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the...
Okay.
โอเคครับ นี่คือที่เรามีนะ อ่าฮะ โอเค ต้องลงเหรอ ลงเบาๆได้ไหม ตรงนี้พอ อึ๊บ ตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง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 เบาเบาเบาเดี๋ยวเจ็บตัว เราต้องลง โอเคสุดท้ายขึ้นลงช่องว่างขนาดขึ้นที่ข้างหน้า เฮ้ยจ้ะ เราวิ่งไม่ได้เหรอ โอเคเดินซ้ายขวาเบื้อง ชิปเอา control ซ้ายอ่ะ โอเคกระโดด เป็นการสำคัญคนจะถ่ายวิดีโอไว้กดปุ่มคลิกขวายกขึ้นถ่ายบันทึก สังเกตได้จากการบันทึกของจุดสีแดงโอเค อุ้ยเราต้องถ่ายของสำคัญไว้สินะ
Oh, shit.
โอ้โอ้
Jesus. Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! She...
โอ้ <coughs> ตอนนี้ก็เราก็เครื่องบินตกอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนจะไม่มีคนขับอยู่ไหม คนขับไม่อยู่ เออเขาไปไหนวะ โอเค stand by อ๋อ เปิด navigation ได้ด้วย โอเคครับ โอ้
Oh, oh, fuck me. Fuck, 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 fuck.
เฮีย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 อะไรเนี่ย
That
เออ
does not happen in the crash.
โอ้ เวลาเราโดนตีหัว อ๋อ แล้วมันจะตกไปเองเหรอ
<gasps> Oh, oh, fuck me. Fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash.
โอ้
Fuck this. Lynn.
คนน่ากลัว แบบอือหือ ขอชัดๆได้ไหม เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย โอ้เชี่ย โอเคไปกันต่อ มันน่าจะมีอะไรน่ากลัวหรอกมั้ง สวัสดีครับคนดูเพิ่มเติมใครไม่ทราบ คอมเมนต์ได้นะครับผม เออ ไม่มีใครตามหลังใช่ไหม อ่าค่อยๆลงค่อยๆลงช้าๆช้าๆช้าๆเดี๋ยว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  โอเค
The town. Oh, thank God. I thought we were miles from anything.
มันจะเจอหมู่บ้านอยู่ ไม่มันคือบ้าน หนึ่งจุด ตรงนู้นก็มี มีโบสถ์ด้วย โอเค อืม มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย โอ้ลมแรงลมแรงลมแรงลม
Hello? I'm lost. And hurt.
โอเคเราเข้าบ้านนี้ไม่ได้ เราคงต้องไปต่อแล้วแหละ เออ มันไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม มันก็เป็นเกมแค่บอกว่าเราหลงป่า เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ตก แล้วก็อยู่ที่นี่ ใช่ไหม โอ้ห้องน้ำ
Is anybody Please. Hey. Hey, man. Uh, oh, shit. Oh, shit, you're...
เออโอเค
This just happened.
ถึงเอลลี่ที่รักของฉันฉันไม่รับไม่ได้กับสิ่งที่เราทำและทนไม่ได้ที่จะต้อง จากลูกของเราไปฉันเลยต้องไปหวังฉันเลยต้องไปหวังว่าเธอจะให้อภัยฉันที่ทิ้งเธอไว้ขอให้พระเจ้าอภัยกับสิ่งที่ฉันล่วงเกินฉันรู้ว่าลูกต้องโดนฆ่าตายภายใน ภายในของฉันนั่นแหละ ภายในอ๋อฉันรู้ฉันรู้ว่าลูกของฉันต้องโดนฆ่าตายภายในของฉันนั่นแหละสลายและไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหวังว่า จุดจบคงจะมาในไม่ช้านี้และเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้ากันอีกครั้งหากพระเจ้าไม่แผดเผาฉันไปจนนิรันดร์ด้วยบาปที่ฉันก่อจนถึงตอนนั้นหวังว่าเธอคงจะได้เจอความสุขที่ต้องการภายใต้อ้อมแขนของท่าน พ่อน็อตนะ รักตลอดไปทอมโอเคครับ อุ๊ยอะไรอะแบตเตอรี่ เก็บเลย
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
ก้มมองกระเป๋าซ้าย อ๋อ โอเคครับ คงมีอะไรแล้วใช่ไหม เสียงอะไรอ่ะ โอ้ my god ใจเย็นนะตัวฉัน กลัวเนี่ยจริงๆ
Who's...
เสียงอะไร เดี๋ยวดิเดี๋ยว เล่นไปทางไหนเอง <coughs> คือแบบ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ พอได้ไหม อิว ของวัว ขนลุกหมดแล้วเนี่ย เราไม่เปิดแล้วกัน ดูไม่น่าเปิดเท่าไหร่ เอาไงดีครับคือเข้าไปดีไหม โอ้ยซ่อนได้ อ่า เออ พี่คือแบบตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นแบบว่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่เอา รู้ว่าอยู่ในบ้านแต่ผมไม่จะเข้าบ้านคุณไม่ต้องปิดใส่ก็ได้ นะครับ
That's... Oh, that's fucked up.
กดปุ่มเพื่อเปิดหน้าต่าง พี่ต้องใจแก้วชนหน้าความกลัวดิพี่มึงมาเล่นไหมครับพี่ อ๋อมาดิมาเล่นไหมครับลองมาเล่นดูไหม เกมโคตรดีเลย เฮ้ย โอ้ ไม่เอา เอากบไปตรงนี้ ไม่ตลก จริงๆนะนี่ ใจหายใจคว่ำหมดนะนี่นี่ ประตูบางที่จะมีกรอนที่สามารถปลดและปลดล็อกได้รู้แล้วว่าประตูมันเปิดได้ เรามาซ่อนใต้เตียงได้ด้วย โอ้โห ก้าวขานภาพกลัวดีครับพี่โอ้โหพี่พี่ลองมาเล่นไหม พี่จะเข้าใจว่าคนดูคนเล่นมันไม่เหมือนกัน เอออะไรมาเหมือนมันจะดู วีล็อก มันจะไปจริงเหรอเมื่อกี้เราก็เห็นคนอยู่ตรงนั้นน่ะ เราจะต้องไปต่อ ห่อ มันก็เป็นเกมชิวๆเล่นง่ายๆใช่ไหม เสียงอะไรอะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงนี้ปิดเลยนะคือเราไปเกมอื่นกันดีกว่าไป <laughs> ก็คือ part สองจะมีไหมครับเออคงไม่มีฮะ เออ วิ่งได้ไหมวิ่งได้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  ไปแล้ว
Satanas become day. Like Satan, something. God.
คือไม่ต้องครึ่งได้ไหมคือตอนนี้เลยได้ไหม <laughs> คือแบบเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนไปปีนเขาเลยเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ย ไม่มีใครทำร้ายเราใช่ไหม นั่นนะใคร คือไม่เก็บได้ไหม คือแบบถ้าเราไม่เก็บตรงเนี้ย ก็คงได้ใช่ไหม สวัสดีครับ โอเคไม่มีใครมา
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
โอเคโอ้รู้แล้วว่าไม่ได้สำคัญเท่าลินแต่แต่ชีวิตกูก็สำคัญเรื่องของลินก็ทีหลังได้ไหม ความคร่ำครวญของหมอตำแยเด็กทารกกำลังถูกโค่นแล้วเตรียมมีดให้พร้อมเด็กกำลังจะมาในคืนที่หมอตำแยมาไม่ของศัตรูโสโครกเออ ศัตรูที่โสโครกรักษาการสร้างสรรค์ของพระเจ้าด้วยบาป คอรัสฮาเลลูยาขอพายุยังอยู่เราต้องการอีกไม่นานจนกว่าจะถึงรุ่งแสงของศัตรูกำเนิดเพื่อตายต่อหน้าลัทธิเทมเพิลเกตเด็กกำลังเติบโตห้องของเธอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเธอกำลังเติบโตถูกส่งมาจากนรก อีเซไค อีเซเคียวหรือเปล่าอีเซไคกำลัง รับมีดรออยู่จงมารวมตัวที่ประตูคุกเข่าอธิษฐาน คอรัสโอเคครับ คุณเป็นใครผมไม่รู้กูออกไปได้ไหม ไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย ทำไมเลือดดูปลอมยัง ใครเอาสีแดงมาทาไว้เนี่ย คือนี้ยี่สิบหกแล้วเดี๋ยว ก็สำหรับคนที่รับชมอยู่นะครับก็ขอบคุณมากที่รับชมมากครับคือตอนนี้เราผมไม่ไหวแล้วไปเลยดีกว่าไป เดี๋ยวเออ เดี๋ยวอาจจะมีเกมอื่นนะครับภายในเร็วๆนี้ไม่ถึงสิบนาทีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ขอเกมนี้ขอพอก่อนผมว่า ผมไม่เหมาะกับเกมนี้ว่ะ เนี่ยยี่สิบหกนาทีแล้วใช่ไหม เออพอรู้ถามอะไรครับนี่เกมง่ายๆใครเกมผีไม่กลัว เดี๋ยวมานะ โอ้ เนี่ยมีศพด้วยอ่ะโดนฆ่าตุยแน่เลยตัวศพอะไรเนี่ยศพเด็กแน่ๆเลยตัวกระปิ้นหนึ่ง ไป โถไม่ต้องโถครับพอแล้วครับไปเกมสนุกสนุกสนานกันดีกว่าไป ไปขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่